เคยเห็นบ่น้อจ้าบักตำย่านนี่ บักตำยาน มากินบักตำยานกินเมี่ยงนำกันเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ บ้านผู้ใดมีน้อนี่เนาะ บักตำยานบางบ้านก็เอิ้นบักเขาควายเนาะค่ะเนาะบางบ้านก็เอิ้นบักควายตู้ <laughs> แต่ว่าอยู่บ้านเอิ้นบักตำยานค่ะกินกับแจ่วปลาแดก บักสังค่ะ บักสังเคยเห็นบ่ค่ะบักสัง จ้าเดี๋ยวมากินนำกันเนาะค่ะเนาะ
ก็ฟาดได้บักคำหน่อย
สวัสดีค่ะ
นี่ยังนอกบ้าน
มากินบักตำยาน
นี่ยังนอกบ้าน
<laughs> มากินบักตำยานนำกันเด้อค่ะนี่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 อะ
มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ
บางบ้านเอิ้นบักเขาควายบางบ้านเอิ้นบักควายตู้
เหลือ
กินกับบักสังกับปลาแดกแซ่บๆมาเด้อมาเด้อบ้านไหนบ่เคยกิน
ฉีกตอน
เอาเนี่ยมาตัวเขาเนี่ย
นะมะม่วงไง
เอาง่วงมาตัวเขา ตำยาน ไม่เคยพอดอก
แซ่บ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 
คนทางอื่น นี่เขากินฮอตนี่กันเดียวมันเขากิน
ปากแห้ง
แม่น
สังหารมา
ฉีกเลยบ่
ได้ปลาแดกพันปี
ถ้ามันกลายปีแล้วกินไปเลย
ปลาแดกพันปี เขาบ้ากันไหนแต่เห็ดเขาไข่หลายหลายเพศว่ะ
เก็บใส่
ไปมื้อเช้าติ
ไอ้มื้อเช้าสวยๆมาแดง
เอามือเช้าเขาคือพาขี่รถมาใส่ออกไปทางคน
เขาไปในเมี่ยงแล้วเขาจึงกลับมา
จะเอาไป ที่
ได้ยินว่า ไปนี่ก่อนยังสิพากันไปเก็บเห็ดได้ยินอยู่
อืม
เขาไปเฮียนลูกว่าแม่นติได้ยินว่า
เออคือสิแม่นบ่
มีมอเตอร์ไซค์ไปทางคนอ่ะ
ไปทำความสะอาดให้ลูกยินว่าบอกกันว่า
ลูกมาก
อืม ยังกรอบๆอยู่
เออมันกรอบ
อันนี้มันแข็ง เอาแก่แล้วกับมีว่ะ
มันฟางไว้ มันอ่อน
นี่หมู่นี่หมู่มันอ่อน
แก่แล้วกับมี
หมู่มันอ่อนหมู่นั่นมันหมู่เก่าเก่า
กินก็แซ่บแล้วกินก็แซ่บแซ่บจริง
เวิร์ดประเดี๋ยวตอนใหญ่เลย หมอชันเลยดินี่แล้วก็ไปเข้ม
เขาย่านกลาง กินได้อยู่แต่ว่า ย่านกลาง
เอาเนื้อ ม่วงกับหวานกับ
สับเล็กน้อยยังแม่นบ่
อย่า ตู้วิตู้
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ เขาทักกันนะ
ป่าอหย่างป่าร่มเย็นมาติว
แซ่บอย่างเดียวเออปลาคอปลาอันปลาคอน้อยอันนึงนั่นห้องมันยังมองนั่นสงสัยสิแม่นปลาขาวตกชิ้นหนึ่ง
ปลาดัง
แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง เคยกินบ่แบบนี้
นี่มันเจ้าของไปบ้านน้อย ย่างเว้นเอ้า เลิกไปทางหน้า
ตัวออกมาทางพุ่นจ้ะ
ไปหาตัวเทียบหมองมัน
ในบ้านใดบ่
อันนี้อยู่บ้านน้อย
ลืมบรรยากาศมากินเนาะ
ว่างบ่
เออเฟซแล้วว่าถามหาใคร
ฮะ
บ้านบ่รู้
นี่บอล
มีหมู่วงก็โทรมาอยู่เฮาเน็ตเฮาอัน
อยู่ในกลางวง
นั่นมาอีกไหมเฮาเลย
บ้านเลยบ่ได้เงิน
ขึ้นไปกดใหม่มันเลยอันนี้
แม่บุญไปสั่งข้าวกล่อง
เฉียบโทรมาอยู่ว่าได้ไปล้างก่อน
ยายน้อยบ่อยู่
น้องมาอ๋อ
แซ่บหลาย
จับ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 
ระวังแขนเด้อ
เออ แค่ที่หวานนี่วะเนี่ย
โอ้ยแซ่บเลย
สุดยอด กูรู้มันเว้ยแค้นแค้นแค้น
<laughs> มันสิอยากฝาดจังหน่อย มันต้องกินตัดกับบักสังกับปลาแดก
อืม อืม มันเนี่ยมันเข้ากันไปเลย
เอา ปลาแดกคนจะปลาแดกหลาย คน ปลาแดกมันสิบ่เหมือนมันทำข้ามปี2 ปีแล้ว
ไปซื้อเพิ่นซื้อวางเจ้าของเน่าพะนะบุคคลเบิ่งแดงใจไว
ไม่กินจังซี่หรอก
ยังสิว่ามันเนาะ
อือจ้ะ
เอาอย่างนั้นมันข้างหน้ามันแห้งเลย
คนขึ้นแดงใจไวอยู่
หันไปแต่ยังมันก็บ่ถือเจ้าของแต่ว่าเปลี่ยน
ถูกเหรอ เห็นแล้ว
มันบ่ถือเจ้าของ
อันนี้กินกับก้มลงเลย
น้อยพ่อนท่านมาสิหน่อย
บ่
มันเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่
ตัดผมก็เฮ็ดสี
โอ้ นักหลายคนอยู่
ปลาแดกปากคอพี่น้อง
คำใหญ่ๆจ้ะ เออเออ
ปกบอกอยู่
ปลาแดก 2,000 ปีจ้ะนี่
พูดกันไป เอาอันนั้นใช้น้ำอะไรใช้หมกม่วงหมกม่วงกินไปน้ำ
ปลาแดกทำเองปลาแดก 2,000 ปีแซ่บแซ่บจ้ะเบิ่งเด้อ
อย่าไปแง่ง
อืม
เจียวอย่าของขางโปะ
โอ้
ป่าขาย นี่มันเถา
เข้ากระดาษล่าง
เหนียวมือ
แซ่บแซ่บแซ่บ เอา คลิปนี้กับพ่อจำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ
เอา
เออ
พอกันคลิปใหม่เนาะ
ก็ตั้ง
ถ้าได้กินจะคน
ค่ะเนาะ แซ่บ <laughs> มันสิบ่ทันหมูมันเหลือหน่อยๆ
ก็สิแซ่บอยู่
เดี๋ยวว่า
เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่
มันไปตั้ง
ผมมาก่อนเด้อ
ะ
กล้อง
มา